เลยเรียนเชิญเขาออกมาเลยดีไหมคะพี่แอนดี้
ดีครับ
ขอพบตัวจริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีใครพากย์เป็นใครบ้างติดตาม วี ที อาร์ ค่ะ
Hello? My dad always told me stories about a hidden world where brave warriors watch over and protect us.
Isn't that cool?
He always said,
Just because you haven't seen something doesn't mean it's not there.
ผมว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
พากย์เป็นน็อตนะครับก็คือท่านนี้ครับเป็นพระเอกเลยครับเป็นคนที่ใช้เสียงเยอะมากในเรื่องนะครับจะเอะอะโวยวายตะโกนอยู่ตลอดเวลาคือ story ของเรื่องน่าสนใจนะครับแล้วก็ตัวน็อตเองก็ต้องเผชิญกับหลายเรื่องทำให้เขาก็ต้อง มี การใช้เสียงในหลายๆรูปแบบ
คุณเรียกผมกลับมาผมก็มานี่ขี่นกมาเลยเนี่ยเลิกเป็นกันทีผมลาออกอ๋อค่อยๆบินเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดีใจมากนะครับแล้วก็ภูมิใจครับแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตที่ได้ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำนะครับงานพากย์เป็นอีกหนึ่งงานที่ยากแล้วก็ ต้องอาศัยประสบการณ์ก็โชคดีครับที่ได้รุ่นพี่ดีๆหลายท่านนะครับที่มาช่วยทำให้งานออกมา น่าจะเป็นที่ถูกใจไหมครับยังไงก็ฝากติชมด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้าฉันตัวใหญ่อีกทีฉันจะกลับมาพร้อมกระป๋องยาฆ่าแมลง กรีนนะคะได้พากย์เป็นตัว เอ็ม เค ก็คือ Mary Catherine ในเรื่องเป็นเหมือนตัวนางเอกที่ที่ตอนแรกก็เป็นลูกนักวิทยาศาสตร์ธรรมดาคนหนึ่งไม่เชื่อในเรื่องคนตัวจิ๋วที่อยู่ในป่าเงี้ยแต่พ่อจะเชื่อเรื่องตรงนั้นเราก็เหมือนแบบหลงเข้าไปอยู่ในป่าแล้วกลายเป็นคนตัวจิ๋วคนนั้นแล้วก็ได้รู้จักกับคนตัวจิ๋วที่อยู่ในป่าได้รู้จักชีวิตได้รู้จัก การผจญภัยนั้นก็ทำให้เรารู้ว่าพ่อเราไม่ได้พีคอย่างที่เราคิดหรือคนอื่นมองเงี้ยค่ะพ่อ พ่อ พ่อไม่ค่ะพ่อเปล่าเลยนะหนูอยู่นี่ แล้วพ่อก็พูดถูกทุกอย่างด้วยอย่าเลิกหาตอนนี้อย่ายอมแพ้ไม่เคยพากย์มาก่อนเลยคือเล่นละครอ่ะใช่ acting โอเคต้องมี acting อยู่แล้วแต่เรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันจะแตกต่างเพราะว่าเราหนึ่งคือเราต้องอยู่ในห้องอัดมันจะมีความกดดันมากเสียงมันจะเงียบมากเราต้องเหมือนแบบแม้แต่เสียงหายใจหรือกลืนน้ำลายทุกคนก็จะได้ยินอะไรเงี้ยค่ะและอีกอย่างก็คือกินจะติดปัญหาเรื่องเพราะว่ากินพูดเร็วเร็วเกินไปแล้วพอเวลาพากย์เสียงเนี่ยบางคำก็ไม่ชัดซึ่งเราจะคิดว่าเราพูดชัดแล้วอะไรเงี้ยแต่บางคำก็ยังไม่ชัดก็ต้องมาแบบปรับกันอะไรเงี้ยค่ะ
ฉันว่าเขาไม่ชอบแกว่ะ พอเราเห็นแล้วครับว่าโคลิน แฟโรเป็นคนพากย์ ตัวละครตัวนี้ก็โอ้โหได้ระดับพระเอกชื่อดังมามาพากย์ตัวนี้เราก็ตื่นเต้นก็คือกังวลเล็กน้อยว่า เราจะทำได้ดีไหม แล้วยิ่ง character ของเขาเป็นนายพลซึ่งเสียงจะต้องคุมเสียงตลอดจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งฉันตบกะโหลกบล็อกแมนกี่ตัวแล้วกว่าจะมาถึงนี่ พูดจริงๆนะนับไม่ถ้วน เฮ้ยเพิ่มแกตัวแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย สำหรับ การพากย์เสียงครั้งแรก ผมก็ผมก็ happy นะครับผมก็รู้สึกว่า สนุกคือก็ไม่ได้หวังหวังสูงมากนะครับก็คืออยากจะมาลองเพื่อเป็นประสบการณ์คือเราไม่เคยพากย์มาก่อนเราก็พอมาพากย์แล้วโอ้โหยาก
มันไม่
ไปพบกับตัวจริงเขียวแก้วคุณไก่ภาสิทธิ์และคุณนิวนภัสสรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะน้องกรีน สูงใจร้ายมากพี่ปัดสวัสดีค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คุณนิวสวัสดีค่ะ และนี่คือผู้พากย์เสียงนะคะสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้เมื่อกี้แอนิเมชันว่าน่าดูแล้วผู้พากย์ก็มีความน่าดูไม่ต่างกันขออนุญาตสัมภาษณ์ทีละนิดไม่ทีละนิดใครทีละท่านค่ะพี่เคลลี่ว่ารับบทอะไรบ้างคะอีกครั้งค่ะพี่เคลลี่
ครับสำหรับผมนะครับรับบทเป็นโรนินซึ่งเป็น นายทหาร
ค่ะก็ไปเห็นจริงๆว่าสรุปแล้วคนตัวจิ๋วมีอยู่จริงๆนะคะพี่ปันคะ
มีอยู่จริงๆ
ครับผม
พี่ปันของน้องพี่ปันคะเป็นใครคะ
เป็น
มากเป็นหนึ่งในงานที่ดีใจขอบคุณเฮนรี่มากนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็ได้ผมให้ผมเนี่ยได้เป็นพระเอก
ค่ะ ซึ่งถ้าลองดูรูปพระเอกจะมีความต่างจากพี่ไก่แต่ถ้าฟังเสียงแล้วดู acting ในการพากย์เซอร์ไพรส์มาก
โอ้โห
แล้วเราว่าต้องไปดูไปดูวันนี้
ถูกต้อง
ทุกคนต้องไปดูพร้อมกันมาถึงคนสวยของดิฉันอีกคนหนึ่ง
คนนี้คนนี้คนนี้สำคัญฮะคนนี้
คุณนิว สำคัญยังไงคะพี่เฮนรี่
ภาพสตรีท่านนี้สำคัญมากนะฮะตัวละครในหนังเรื่องนี้จะมีตัวละครอยู่สำคัญอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งตัวละครคือราชินีทาร่า
ค่ะ ค่ะ
ราชินีทาร่าเนี่ยในอาณาจักรของคนต้นไม้เนี่ยนะฮะเขามีหน้าที่เป็นผู้นำในการรักษาเมล็ดพันธุ์เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเจริญงอกงามต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน
ค่ะ
แล้วก็ฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยก็โอ้โหโจทย์มันยากมากบิยอนเซ่ครับ
คุณพระ
ครับ
คุณนิ
ถูกต้องครับ
วเธอคือบิยอนเซ่
นั่นแหละค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ก็ทราบข่าวมาก็ดีใจค่ะ ขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่เลือกนิวมาได้เป็นแบบได้ถือว่าเป็นครั้งแรกของนิวที่ได้พากย์หนังการ์ตูน ซึ่งจะบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าชอบมาก
ค่ะ
เป็นงานที่ท้าทายค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็เคยดูการ์ตูนแอนิเมชัน